ไม่มีอะไร
ทำอะไรคะป๊าป๊าซื้ออะไรมา
ป้าเสียอะไร
พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ มาลงมามากินมาแล้วครับ
มายัง
มานั่งข้างล่างกันลูก ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ ตรงนี้ไว้นั่งเล่นไปตรงนู้น วันนี้กินแป้งอ้วนอีกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดมากโอ้ยเราจะนั่งตรงนี้แล้ว
ไม่ยอมไม่เสียงดังครับ
เดี๋ยวฉันจะเอาออก
เราจะนั่งดูทีวีตรงนี้
เอา เดี๋ยวแกะก่อนได้ไหมลูก
ช่วยยกโต๊ะตรงนี้มาหน่อย
ได้ครับได้ครับดูมีอะไรบ้าง
อย่ามาตั้ง มีกาแฟ
กาแฟ
หอยฟลิป
คาราบาวเหรอ อ๋อเบอร์ดี้ คอลลาเจน เราไปทำอะไรอ่ะ
อาปะเจีย
ไปซื้อตรงไหนมาเนี่ยน้ำ
ข้างล่างนะ
อะไรครับ
ดี
หน้าอะไรครับเนี่ย
หน้าอะไร
หน้า
หน้าอะไรครับ
หน้าไส้กรอกไก่กับ
พอลูก
อะไรก็ไม่รู้อะ
สองถาดนะคะ กับอันนี้อะไรเหรอ
หน้าชีส and new อ่าชีส New Orleans and sausage แล้วก็
อันนี้ไก่
สักอย่าง
วันนี้น้องอยากกินพิซซ่า ก็เลยโทรสั่งมาให้มาส่งเลยนี่อันนี้ไก่
อันนี้ได้มาฟรี
กินเลยนะครับ ทำไมอ่ะ ส่งช้าเหรอ
ไม่ได้ใช้มันมีสั่งครั้งแรกมันให้นี่ฟรี
อืม เอาเลย กินเลยค่ะ